ดยังอ่ะ
ดูดิกินหมดยังคนนั้นน่ะ
หมามี
ถามดิ
โอ้กินหมดแล้วค่ะ
บอ
กินหมดแล้วว่ะ
บอได้บอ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 
แล้วใส่
กินหมดถุงนั่นนะทัว
ได้
ใส่ใหม่น่ะ
หืม
ไหน
ใส่ใหม่ไม่มีอ่ะ
ไหนจีน้ำมาหายไป
กินถุงเหรอ
จิ๋วจิ๋วหืมเจ็ด
หมดยัง
หมดแล้ว
มา
ทั่วหมดเลย
นี่ตรงนั้นมันกินถุงเหรอ
ดูดิเป็นกินสายใหม่เราถึงไหนแล้ว
ไหนใส่ไหมอะ
ข้างบนน่ะ
ไหนลิงอยู่ไหนอ่ะอันนี้ลิงอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นลิงมาเลย
กินสายใหม่มาแล้วอ่ะซอยนี้ก็ลิงโอ้
ใส่ไหมมันกินอยู่นั่นเหรอ
วิ่งไปเดี๋ยวเหยียบลิงไม่ต้องวิ่งเข้าไปหรอก
ป๊าป๊าเห็นลิงเคี้ยวใส่ไหมอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม ใช่นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เอบี้
เคี้ยวอยู่นั่นเลยอ่ะ
เอบี้
มันกินใส่ไหมหมดไหมเนี่ยไม่รู้จักเลยอะฮะมาเดี๋ยวสิลิงเป็นฝูงเลยอ่ะเป็นเอาไปกินอะไรเนี่ย
ปลา
คนเล่นคนนั้นน่ะ
เป็นเดือ
พ่อมันมาแล้วนะ
มาแบบ
นั่นน่ะลูกมันนั่นน่ะ
มา
โอ้ดูสิ
ลูกมัน
ลูกมันตัวเล็กมีสองตัวมันเกาะสายไฟสายไฟอยู่นั่นเหรอ
เป็นไหมเอ้าเอ๊ะ
ลูกมันมันอยู่ข้างบนเลยอ่ะ บนหลังคา ดีที่ไม่รอสายไฟกระดูเลยอ๋อสายไฟอยู่นั่นนี่เองอ่ะ
เออใส่ใหม่มันอยู่นี่เลยเว้ย <laughs> เนี่ยใส่ใหม่มันอยู่นี่เลยเนี่ย
ลิงกิน
เนี่ย เนี่ย
หมาไหม
นี่ถุงอะไรเนี่ย แล้วสายใหม่หายไปไหนอ่ะ นี่มันถุงอ่ะ
เออนั่นหมาอีเกิล
และสายใหม่อยู่ไหนน่ะ
โน่นตัวโน่นเอาไปกินแล้ว เนี่ย
นี่ โอ้มันเจอสิอ๋อถุงตรงนั้นนี่เองถุงใส่ไหมอ่ะถุงใส่ไหมอยู่นั่นเองอ่ะ
มันกินทั้งถุงเลย
เนี่ย
ตรงเนี้ยบ้านหม้อฝั่งนู้นไรส้ม
ลิงคนนี้กินสายไหม
เหรอ
เออ
อ่ะ